ครับมื้อนี้ แกงยอดพร้าวครับ ใส่ผักขา ผักอีตู่ ยอดผักหวาน นี่ครับ หัวฉิงไค พริกสดทุบ หัวฉิงไคทุบครับ นี่ครับ ข้าวเบือครับ ตำให้มันเหนียวๆ นี่ น้ำยานางข้นๆ ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พามากินนี่ครับ แกงยอดพร้าวครับ นี่ใส่น้ำยานางข้นๆ ใส่ผักหวานพร้อมนะครับ กับแจ่วพริกผงครับ นี่ แจ่วพริกผง ปลาแดกตอนนะครับ ข้าวแลงมื้อนี้ แซ่บๆ นี่ ข้าว โอ้ หวาน นี่ครับ โอ้ หอม เอาเบิ่งครับ น้ำข้นดีครับ เหนียว ข้าวเบือครับ พริกหลอจ้ะ รอไปสองหน่วยแล้ว นี่หน่วยหนึ่ง เอา ครับ ทำยังไง หวาน ทั้งยอดผักหวาน ทั้งยอดพร้าว ใส่กัน หวานเข้ากัน โอ้ย อากาศเอาครับมื้อนี้ เอาซุมื้อ โอ้ย แข่งถ้วยซดน้ำก่อน โอ้ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด พี่น้อง พริกหลอไปหลายหน่อยนะ ครับ แกงยอดพร้าวครับ แซ่บมื้อนี้ หวาน หอม ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำท้ายคลิปครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ
เก็บผักอีตู่ เก็บผักอีตู่ครับบาด โอ้ พอละมั้ง เก็บบักพริก เก็บบักพริก เก็บผักมื้อนี้ โอ้ย บักพริกหลอ เก็บยานางครับบัด ยานางหลังบ้าน พุ่มใหญ่หนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็เก็บผัก นะ หลังจากไปเก็บมาแล้วก็มาล้างครับบัด ล้างให้ดี ล้างแล้วมาพักไว้ครับ นี่ เดี๋ยวไปยอง ล้างแล้วครับ มายองครับ ใส่น้ำจักขวดหนึ่ง เก็บมาสดๆ ยองครับอะ ถ้าลางคนมันก็ปั่นเอา เอาว่าสิยองครับ แกงใส่น้ำยานางข้นๆ ต้องยอง มันไปปั่นมันก็
ต้องยองครับ มันเป็นแซ่บนัวไปนำกัน ฟังเสียงบ่ เสียงยอง น้ำเขียวตัวข้าวเดียว
ครับ มาเดี๋ยวไปเอามากรองมา เอาแตะน้ำ เขียวขุ่นดีครับ เนาะ เอานี่ พอยองแล้วแล้ว เดี๋ยวมากรองครับ กรองใส่หม้อ นี่ ขุ่นดีครับ เอา ที่บ่เห็น เอา ของเอาแต่น้ำครับ พอละ นี่ครับ น้ำยานางข้นๆ ครับ นี่ครับ ยอดมะพร้าวครับ ได้มาเปียงหนึ่งครับ ที่เราก็มาซอยครับ บางๆ เพื่อเราจะไปแกงครับ ซอยยังซอยอัน หยังก่อน
อันนี้หน่อไม้ นี่ ซอยตอนนี้ไว้ครับ ซอยตอนบาง ถ้าลางคนมันก็เอาไปผัด ไปต้มจืด นี่ ว่าต้มไก่ ได้แล้ว
ครับ แล้วแล้วบาด เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องครับ ครับ มื้อนี้ แกงยอดพร้าวครับ ใส่ผักขา ผักอีตู่ ยอดผักหวาน นี่ครับ หัวฉิงไค พริกสดทุบ หัวฉิงไคทุบครับ นี่ครับ ข้าวเบือครับ ตำให้มันเหนียวๆ นี่ น้ำยานางข้นๆ ครับ นะ เดี๋ยวไปตำข้าวเบือครับบาด ตำครับ ข้าวเบือนี่ข้าวเหนียวครับ แช่น้ำไว้จัก 30 นาทีครับ จะเอามาตำ ตำแหลกๆ นะครับ แหลกๆ ข้าวเบือนี่ใส่หลายก็เหนียวหลายครับ ถ้าลางคนมักเหนียวก็ใส่หลายกว่านี้ เฮาก็แล้วแต่คนครับ โอ้ เหนียวแล้วบาด เอา นี่ครับ แหลกแล้ว ตักใส่หม้อครับบัด กับน้ำยานางครับ ตักใส่หม้อครับ นี่ หม้อน้ำยานาง คนครับ ให้มันแตกๆ ให้มันเข้ากันกับน้ำยานาง เดี๋ยวคันซั้นมันสิจับเป็นก้อน เอา เริ่มฮ้อนแล้วครับ ก็ใส่นี่ครับ ตะไคร้นี่ครับ ตะไคร้กับพริกทุบ นี่ ใส่ตะไคร้กับพริกทุบลงไป ปรุงครับ นี่ น้ำปลา ปลาแดกครับ จักหน่อย ปลาแดก ผงชูรสครับ นี่ เอาอาหารหลักลงเลยบ่านะครับ ยอดพร้าวครับ ยอดพร้าวลงไป ฟดแล้วครับ นี่ ยอดพร้าวลงไป ครับ ปิดไว้สักพักครับกำลังฟด ก็มาคนครับ คนดูๆไว้ครับ เพราะว่าคันบ่คนดูข้าวเบือมันสิจับเป็นก้อน นะ เกือบติดหม้อคนครับคน แล้วเปิดฝาไปเลยครับบัดคนไปเรื่อยๆใกล้สุกแล้ว อ้าวฟดแล้ว สุกแล้วครับ หลังจาก สุกแล้ว ใส่ผักลงไปครับ เนี่ย ใส่ผักหวานเข้าไป ผักหวาน ผักอีตู่ ผักขา หวานทุกคน สดดีครับ ปิดไฟครับบัด หอม พร้อมกินครับบัด